สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็ช่องนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ มารีวิวเหรียญพร้อมที่จะขายนะครับสำหรับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็ สำหรับท่านที่เพิ่งมารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ติดตามกันดูไปก่อนนะครับ ว่าลักษณะของช่องเป็นยังไงนะครับ ก็ มาขายเหรียญสำหรับท่านที่ไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ศึกษาเรื่องราคาเหรียญ ก็ศึกษาราคากันได้นะครับ ก็ราคาก็จะใกล้เคียงกับกลุ่มซื้อขายนะครับ บางรายการก็อาจจะมีผิดราคาบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ก็มาดูกันได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี สลานลมแปดแปดแปด นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้มีเหรียญอะไรมาแบ่งปันนะครับ ก็เป็น อี พี ที่ เท่าไหร่แล้วผมไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ก็หนึ่งสามสี่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายการเหรียญกันดีกว่านะครับ มีเหรียญเงินมาหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนนะครับ เหรียญพวกนี้จะเป็นจะไม่ผ่านการใช้งานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ลักษณะการเก็บนะครับ นี่นะครับ ปกติจะเจอแต่เหรียญยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ผมเปิดด้านหน้าให้ดูนะครับ ก็ตามสภาพเลยนะครับ อาจจะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีร่องรอยเล็กๆเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญยี่สิบบาทนะครับ เป็นเหรียญแปดร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญนี้ก็มีสมาชิกส่งมาขายนะครับ ก็ มาแบ่งปันกันนะครับ เหรียญนี้ผมขายเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ผมไม่ทราบราคาที่แน่ชัดนะครับ ว่าราคาในกลุ่มกันเล่นกันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือก็บวกนิดหน่อยนะครับ ตามราคาที่ผมซื้อมานะครับ เหรียญนี้ผมขาย หนึ่งพันสองร้อย ค่าส่งห้าสิบนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเป็นรอยตลับนะครับ อันนี้เหรียญจริงด้านหน้าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรอยตลับนะครับ พอผมปิดเข้าไปก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแปดร้อยนะครับ ไม่ใช่เหรียญยี่สิบบาทนะครับ หน้าเหรียญแปดร้อยนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้าพรรษา สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็สภาพตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครซื้อไปก็เอาไปใส่กล่องไปใส่ตลับใหม่ก็ได้นะครับ ให้มันดูดูดีกว่านี้นะครับ พอดีผมก็ได้มาแบบ ใส่ซองธรรมดา ผมก็เลยมาหาตลับได้ตลับอันนี้ใส่นะครับ เป็นเหรียญแปดร้อยนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ปกติชุดนี้จะมีใบเซอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีกล่องนะครับ จะใส่ซองพลาสติกมา แต่ว่าพี่เขาส่งมาขายแค่เหรียญเดียว แค่เหรียญตัวนี้นะครับ ผมก็นำมาส่งต่อเลยนะครับ เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย ค่าส่งห้าสิบนะครับ อันนี้หนึ่งรายการแล้วนะครับ แล้วก็ผมมีรีวิวเหรียญตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแพ็คนะครับ เป็นแพ็คเหรียญนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับ อันนี้เป็นแพ็คเหรียญ ธนบัตร อ่า โอเคนะครับ นี่นะครับ อ่า สิบบาทนะครับ มีรอยขาดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีรอยขาดตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ซ่อมให้นะครับ นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลัง นะครับ นี่เป็นตราของกรมธนารักษ์นะครับ สัญลักษณ์ของกรมธนารักษ์นะครับ ออกโดยกรมธนารักษ์ ด้านในจะเป็นเหรียญสิบบาท สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ น่าจะทำเพื่อเป็นที่ระลึกอะไรสักอย่างนะครับ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ The Royal Thai Mint นะครับ นี่ก็เป็นกองกระสาบนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ใครแปลได้ก็แปลนะครับ แล้วก็ มีแบบนี้นะครับ หน้าที่สามจะเป็นธนบัตรสิบบาทนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นด้านหน้าหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นอันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า นะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ ก็เป็นธนบัตรสิบบาทนะครับ เป็น แพ็กเกจแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง แล้วก็ด้านในเป็นเหรียญสิบบาทปีสามหกนะครับ ปีสามหก อันนี้หนึ่งรายการละ อ่า แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับ เป็นแพ็คเขียวนะครับ ราคาร้อนแรงมากช่วงนี้นะครับ ผมคู่นี้ผมซื้อมาแพงนะครับ ผมซื้อมาเป็นคู่นะครับ คู่นี้ผมซื้อมาเป็นคู่นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อน ให้ดูสภาพเหรียญก่อนนะครับ อ่า อันนี้ซูมชัดแล้วนะครับ อันนี้คือเหรียญด้านในนะครับ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งแพ็คเขียว นะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดตลับให้ดูนิดนึงดีกว่า อ่า ตลับเปิดได้แต่ด้านหลังนะครับ ผมไม่อยากแกะออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้เหรียญด้านหลังนะครับ ปิดตลับไว้เหมือนเดิม ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วิ้งวิ้งเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญ เหรียญนี้แผงเดิมๆนะครับ ด้านในก็มีรายละเอียดของ แพ็คเขียวนะครับ ประกาศใช้ สิบสาม กันยาปีสามหนึ่ง โลหะสองสีนะครับ แปดจุดห้า กรัมนะครับ อันนี้ผม ขายเป็นคู่นะครับ ผมขายคู่นะครับ ไหนซองไปไหนละ อ่าเนี่ย ปีสามหนึ่งนะครับ สภาพนี้เลยนะครับ นานๆจะได้มาสักหนึ่งแพ็คนะครับ ผมก็ซื้อมาราคาค่อนข้างแพงนะครับ ชุดนี้ไม่ได้ส่งมาขายนะครับ ชุดนี้ผมซื้อมา ซื้อมาเก็บ แต่ว่า ถ้าใครไหวในราคาผมก็ขายให้นะครับ ขายเป็นคู่นะครับ คู่เนี้ย สองพันห้าร้อย ค่าส่ง ห้าสิบ นะครับ อันนี้กับอันนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาท บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะครับ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ อันนี้เหรียญสิบปีสามหกนะครับ นี่นะครับ กับอันนี้ คู่นี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับมีชุดเดียวนะครับอันนี้ ขาดแบบนี้นะครับอันนี้ให้ดูก่อนให้ดูตำหนิก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็มีสองรายการนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับหน้าเหรียญแปดร้อยขาย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ ชุดนี้นะครับคู่นี้ สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับแพ็คเขียวกับ กับกับชุดสิบบาทธนบัตรอันนี้นะครับใครสนใจนะครับมีชุดเดียว <laughs> มีชุดเดียวนะครับก็ใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าผมขอขายราคานี้ก่อนราคาอาจจะแรงสักนิดนึงแต่ว่า ผมตั้งใจซื้อมาเก็บ ด้วยนะครับถ้าไม่ได้ราคานี้ก็คือผมก็เก็บไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแต่ว่าใครอยากจะเก็บสะสมก็ลองเช็คราคาดูนะครับว่า พอจะซื้อไปเก็บได้ไหมเพราะว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับสำหรับ สองแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับช่องผู้ชายขายเหรียญคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ